สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ perk ดวงตาทั้งสี่นะคะทุกคนจริงๆเนี่ยอยากจะให้มันเป็นดวงตาทั้งสี่มาก แต่ว่าอันนี้คือได้แค่ดวงตาทั้งสาม ก็เอาดวงตาทั้งสามไปก่อนนะคะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าเราเอาดวงตาไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรเราจะเห็นอะไรได้บ้าง เราจะเห็นเอ่อฆาตกรได้ไหมหรือว่าไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ Let's go อ่า เปิดมาที่ดินแดนของตระกูลยามาโอกะ โอ้ยไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่เลย มันมืดอะ ปีนไปก่อนหนึ่ง ข้ามไปก่อนหนึ่ง โอ้เราเห็นทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ปีน เห็นทุกอย่างจริงๆนะ ตอนนี้เราก็มาปั่นไฟกันตรงนี้เราเห็นเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนู้น ทั้งหมดสามเครื่องนะคะ ตอนนี้หัวใจเต้นแรงนะคะ เหมือนจะมีฆาตกร ไม่รู้ตัวอะไรวะ แต่ที่เรารู้อะต้องวิ่งออกมาจากห่างๆจากฆาตกรก่อน คือเราไม่มี perk อะไรเลย perk วิ่งเร็วเราก็ไม่มี มีแต่ perk เราเห็นเห็นตา ทำไมเราไม่เห็นฆาตกรวะทุกคน เอ๊ะ perk นี่มันยากเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ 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 เขาเห็นรอยเท้าเราแน่ๆ เขาเห็นเราแหละ เดี๋ยวเราจะวนให้ดูสักสักหนึ่งสักหนึ่งรอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชักกี้ <laughs> น้องชักกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องชักกี้ อุ้ยมันมองไม่เห็นนะน่ะ มันตัวเล็กมากเลยอะ ดูดิ วันนี้จะมาวนกับน้องชักกี้ทั้งวันนะคะ จะมาแกล้งเด็กซะหน่อย เอ๊ะอยู่ไหนนะ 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 อุ้ยอุ้ยติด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 มันติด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  มันตัวเล็กว่ะ มันมองไม่เห็นเนาะทุกคน ดูดิ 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 อื้อหือโดนแล้วทีนึง ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว จะรอดไหม เพื่อนๆครับ รู้หรือเปล่าครับว่าฆาตกรเป็นตัวอะไร นี่ไม่ค่อยเห็นนะ ชักกี้นี่นานๆทีเห็นนะ อันนี้ครั้งแรกเลยที่เห็นชักกี้เนี่ย ครั้งแรกจริงๆ คือข้อดีของชักกี้คือมัน คือมันตัวเล็กใช่ไหม แล้วเซอร์อะจะเห็นฆาตกรได้ยาก มากๆ มาอีกแหละ โอ้ยให้ฮิวก่อนได้ไหมล่ะ มันเสียกล่องพยาบาลฟรีเนี่ย เขาไม่ยอมปล่อยเรานะคะ เราต้องวิ่งไปให้ไกลที่สุด เท่าที่จะไกลได้นะคะ โอเค แอบตรงแมปได้ไหม คือฆาตกรมันเห็นเรา มันเราเห็น เห็นรอยเลือดอะ คือเราไม่ได้เอา perk ลบรอยเท้ามาเลย เราเอาแต่ perk ตามมาแล้ว ซึ่งมันแบบเล่นยากอะทุกคน มันเล่นโซโล่แล้วมันเล่นยากว่ะ เราต้องเล่นเป็นทีมอะ โอเค แล้วก็รักษาตัวเองไปเลยค่ะ อุ๊ย ตอนนี้ปั่นได้เครื่องนึงแล้วนะคะ ก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ พอแค่ได้อยู่ <laughs> พอแค่ได้อยู่ ปั่นไฟไวกันมากเพื่อนๆ โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ทุกคน มันอยู่ตรงนี้ โอ้โห ตัวเล็กน่ารักมากอะ คือมันน่ารักนะ แต่ว่ามัน คือมัน ไม่รู้ว่ามันวิ่งไวไหมนะ เคยดูพี่จานเจเล่นอยู่แต่ว่า มัน มันตัวเล็กอะ แล้วมันเห็น เห็นยาก แต่พอดีว่าเราเอาตามานะ เราก็อาจจะเห็น เห็นบ้าง นิดหน่อย เอาจริงก็วิ่งจุกได้ทั้งวันนะคะ เราเป็นคนไม่ค่อยมองหลังเท่าไหร่ เพราะว่ามองแล้วมัน มันในเนี้ย โอ้นู่นนู่นนู่นดูดิ คนดูดิ ตัวโคตรเล็กอะ โคตรน่ารัก มันโคตรน่ารักเลยนะทุกคน จริงๆนะ มันน่ารักมาก ดวงตาทั้งสี่ของผมได้ทำการทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ปั่นบ้าง รู้สึกเหมือนไม่ได้ปั่นเลยช่วงนี้ เล่นยากว่ะ เล่นยากจัง ปั่น เห็นทุกอย่างจริงทุกคนดูดิ เห็นแม้กระทั่งไอ้ที่แบบระเบียงให้กระโดด เห็นไม้ เห็นเครื่องปั่นไฟนะ แต่ฆาตกรนี้น่าจะต้องให้มันมาอยู่ใกล้ๆถึงจะเห็นนะคะ จะเห็นเป็นสีชมพู แบบเป็นออร่าของฆาตกรนิดหน่อยอะไรประมาณนั้น แต่ออร่าเพื่อนไม่เห็น น่าจะเห็นตอนบาดเจ็บ เหมือนตอนที่เราโดนแขวนนะ เราจะเห็นเพื่อน เราจะเห็นออร่าของเพื่อนนะคะ ถ้าเราเอา perk ดวงตานี้มานะ แต่ว่าเพื่อนปั่นโหดมาก ตอนนี้เหลือแค่สองเครื่อง สวย แค่สองเครื่องนะคะตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังโดนไล่นะคะ โอเคก็ถ่วงเวลาไป เพราะน้องตัวเล็กน่ารักสุดๆ อยากเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่า ก็เอาไว้คลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวจะลองเติมมาเล่นให้ดูนะคะ ฆาตกร เดี๋ยวจะพยายาม อุ๊ยนั่นไงทุกคนเราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เห็นไหม ถ้าฆาตกรมาอยู่ใกล้ๆระยะ ระยะกี่เมตร กี่เมตร เขาจะกำหนดเอาไว้นะคะ perk เนี่ย เราก็จะเห็นว่าฆาตกรทำอะไรแล้ว ฆาตกรกำลังหาเพื่อนเราฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็โอเค เหลืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ ไม่ได้เอา ไม่ได้ โอเค สวย ตอนนี้เพื่อนเราเปิดประตูเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปที่ประตู เราต้องรีบไปที่ประตู เราไม่เคยได้ออกกับเพื่อนเลย รู้สึกว่าเป็นคนเดียวตลอดที่ออกคนสุดท้าย ตลอดเลย ไม่รู้ทำไม เราจะวิ่งติดกำแพงไปสำหรับคนที่หาทางออกไม่เจอนะคะ หรือว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับแมปเนี่ย ให้วิ่งติดขอบกำแพงไปนะคะ มันจะไปเจอทางออกนะคะ ใช่ มันจะไปเจอทางออก แต่คิดว่าเพื่อนเราเปิดฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้วะ ไม่แน่ใจอะทุกคน โอ้ยเพื่อนเปิดประตูแล้ว อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ตายแล้ว โอเค เพื่อนถ่วงเวลาไปก่อน ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราไล่คนนั้นเสร็จเราต้องมาฝั่งนี้แน่เลยอะ ทุกคนคิดว่าจะรอดไหม โคตรตื่นเต้นอะ ต้องรอด วันนี้ผมต้องรอดครับ วันนี้ผมต้องรอดครับ เรียบร้อย เอาจริงchuckyนี่ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โหดนะทุกคน อยู่ที่คนเล่นด้วยเหรอมั้ง ถ้าคนเล่นโหดมันก็โหดนะ โอเค ผ่านฉลิวครับผม เรียบร้อยค่ะ อ่ะ สำหรับเปิร์กดวงตาทั้งสี่นะคะ วันนี้ก็มาเล่นให้ดูแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ผลสรุปออกมาเราก็เห็นทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟ ไม้ที่โดด แล้วก็ฆาตกรนะคะ เราเห็นหมดเลยนะคะทุกคน ก็ดีค่ะ ถ้าเราเห็นฆาตกรเราจะได้รู้ว่าฆาตกรอยู่ตรงไหน เราจะได้ไม่ไปเดินตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย